อดีตชาติของท่านพลโทบุญสินภาคกลางท่านคือลูกรักของหลวงปู่ศิลาในอดีต หรือไม่วันนี้ครับผมจะเล่าเหตุการณ์พิเศษที่หาได้ยากยิ่งเรื่องราวของตะกรุดคู่กายอันศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ศิลาท่านเก็บรักษาไว้กับตัวมากกว่า ห้าสิบ ปี และไม่เคยมอบให้ใครเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งท่านได้มอบให้กับพลโทบุญสินพาดกลาง หรือที่คนทั่วไปรู้จักในนามแม่ทัพกุ้งเรื่องราวนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะมันเชื่อมโยงถึงความสัมพันธ์ในอดีตชาติพลังแห่งเวทมนต์คาถา และความหวงแหนของหลวงปู่ที่มีต่อลูกศิษย์คนพิเศษ มาติดตามกันเลยครับว่าเรื่องราวนี้จะเป็น เช่นไรครับหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมหลวงปู่ศิลาถึงมอบของขลังล้ำค่าให้กับแม่ทัพกุ้งมากกว่าลูกศิษย์คนอื่นๆคำตอบอาจอยู่ที่บุญเก่า หรือนิสัยเก่าที่เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตชาติมีความเชื่อกันว่าท่านแม่ทัพกุ้งอาจเคยเป็นพ่อลูกกับหลวงปู่ศิลาในอดีตชาติ และเมื่อมาเกิดในชาตินี้บทบาทอาจกลับกันหลวงปู่ศิลากลายเป็นผู้ให้กำเนิดทางจิตวิญญาณเป็นพ่อสุรักคอยปกป้องดูแลความสัมพันธ์พิเศษนี้ครับทำให้หลวงปู่ศิลามีความหวงแหน และใส่ใจท่านแม่ทัพเป็นพิเศษจนกระทั่งได้มอบตะกรุดคู่กายที่หวงแหนที่สุดให้ครับตะกรุดนี่เองครับไม่ใช่ของธรรมดาหลวงปู่ ศิลาท่านบอกว่าบรรจงเขียนด้วยความตั้งใจอย่างยิ่งประกอบด้วยมหายันอันทรงพลังยันสิบสองตำนานที่รวบรวมความศักดิ์สิทธิ์ยันพุทธาธิเษกสำหรับความเป็นสิริมงคลบทสวดปาติโมกข์ เพื่อความบริสุทธิ์ และคุ้มครองการสร้างตะกรุดนี้เสร็จสมบูรณ์ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากเขียนยันเสร็จแล้วหลวงปู่ศิลาก็ม้วนและถักห่อด้วยมือของท่านเองจากนั้นท่านก็เก็บรักษาไว้กับตัวไม่เคยห่างกายเลยเกือบ ห้าสิบ ปีเต็มครับน้ำหนักของตะกรุดทั้งหมดอยู่ที่ราวสิบกักใครที่เคยได้สะพายย่ามให้หลวงปู่ศิลาจะรู้สึกได้ทันที ว่าหนักแค่ไหนนี่ไม่ใช่แค่น้ำหนักของ วัตถุครับแต่เป็นน้ำหนักแห่งบารมีและพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สั่งสมมาเรื่องราวของตะกรุดนี้ มีความบันทึกไว้ว่าอาจารย์ลิง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มีโอกาสรับตะกรุดจากหลวงปู่ศิลาราวปีพ.ศศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขณะที่อาจารย์ลิงยังเป็นนักเรียนชั้นม สามเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านไกลประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรไปอ้อนวอนหลวงปู่ศิลา เป็นเวลาหลายเดือนหลวงปู่ศิลาเห็นความตั้งใจ และสงสารศิษย์น้อยจึงตัดใจปลดตะกรุดออกจากสายที่ติดตัว และยกก้อนที่เล็กที่สุดให้กับอาจารย์ลิงหลวงปู่เรียกตะกรุดก้อนนี้ว่ากันปืนกันระเบิด หรือกระต่าหมากพระฤาษีท่านเตือนว่านี่คือของวิเศษสุดแล้วห้าม ห่างกายอาจารย์ลิงได้ปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่ศิลาอย่างเคร่งครัดติดตัวตะกรุดนี้ไว้ไม่เคยห่างเลยจนถึงทุกวันนี้ครับแล้วมาถึงวันที่สำคัญที่ทุกคนตกใจ และประหลาดใจครับเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนเหตุการณ์ความรุนแรงที่ชายแดนหลวงปู่ดำริให้สร้างเหรียญแจกทหารทันที ทั้งที่ขณะนั้นยังไม่มีสัญญาณของความขัดแย้งขัดแย้งเลยหลวงปู่กำชับว่าให้รีบแจกทหารที่ประจำการอยู่ชายชายแดนภาคอีสาน โดยเฉพาะบริเวณติดกับประเทศเขมร และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจริงครับมีการสู้รบอย่างรุนแรงตามที่หลวงปู่ทราบล่วงหน้านั้นจากนั้นไม่นานครับอยู่ดีฮ่าฮ่าหลวงปู่ศิลาก็ถอดตะกรุดที่ติดตัวท่านมา ตั้งแต่เป็นหนุ่มแต่สิ่งที่ท่านไม่เคยให้ใครจับหรือสัมผัสเลยมอบให้กับพลโทบุญสินภาสกลาง หรือแม่ทัพกุ้งทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างตกใจ และไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เพราะนี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับผู้ใกล้ชิดหลวงปู่ศิลารายหนึ่งได้บันทึกความรู้สึกของวันนั้นว่า ผมมีความรู้สึกตะหงิดอย่างหนึ่งเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นเขาเล่าว่าหลวงปู่ศิลาเป็นพระที่มีอภิญญารู้ล่วงหน้าจากประสบการณ์ตรงที่ได้กราบท่านมาเป็นการส่วนตัวเขารู้ได้ทันทีว่าท่านมีญาณทัศนพิเศษและวันนั้นหลวง ปู่ศิลาไม่เพียงมอบตะกรุดให้กับท่านแม่ทัพแต่ท่านยังมอบตะกรุดคู่กายเพื่อคุ้มครองภัยวิชามนสูบุรีวิชาพิเศษที่ใช้ในการป้องกันตัวผ่าพหุรมานชุดที่สองพร้อมสั่งให้รีบนำไปแจกทหารโดยเร็วที่สุดหลวงปู่ศิลาย้ำเตือนว่าอะไรก็ตาม แต่ห้ามประมาทเด็ดขาดความพิเศษของตะกรุดองค์นี้ ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณะภายนอกเท่านั้นแต่อยู่ที่พลังแห่งการสะสมหลวงปู่ศิลาเก็บรักษาไว้กับตัวมากกว่าห้าสิบปีแม้แต่ยามหลับยามนอนไม่เคยถอดออกการที่พระเกจิสวมเครื่องติดตัวนานเกินไปย่อมทำให้พระเครื่องนั้นเต็มไปด้วยบารมีและพลังจิต และความหวงแหนอย่างยิ่งไม่เคยให้ใคร จับหรือสัมผัสนี่แสดงว่าหลวงปู่ศิลาให้ ความสำคัญของตะกรุดอันนี้อย่างมากการที่หลวงปู่ศิลาว่า เรื่องมอบตะกรุดนี้ให้ช่วงเวลาที่กำลังจะเกิดความรุนแรงแสดงถึงความห่วงใย และการใช้ญาณอย่างรู้ตะกรุดคู่บารมีนี้อาจจะเรียกว่าเป็นตะกรุดคู่กายคู่บารมีหมายความว่าตะกรุดนี้ไม่เพียงคุ้มครองร่างกายแต่ยังช่วยเสริมบารมีและเกียรติยศด้วยครับ และมีการบันทึกความรู้สึกของผู้ใกล้ชิดอีกคนไว้ว่าเป็นสิ่งที่ข้าน้อยตกใจมากไม่เคยคิดว่าหลวงปู่ปู่จะมอบให้ใครเลย เพราะท่านห่วงมากแทบไม่ให้ใครจับตะกรุดที่หลวงปู่ติดตัวตลอดแม้ยามนอนก็ไม่เคยถอดกาที่หลวงปู่ศิลาถอดตะกรุดที่หวงแหนที่สุดออกมาให้แสดงความ เห็นว่าความรักความห่วงใยต่อแม่ทัพกุ้งเหมือนพ่อที่ยอมเสียสละสิ่งล้ำค่าที่สุดเพื่อปกป้องลูกหรือการรับรู้ถึงอันตรายหลวงปู่ศิลารู้ว่าพยันตรายกำลังจะเกิดขึ้นท่านมั่นใจว่าตะกรุดนี้ จะช่วยแม่ทัพกุ้ง และคุ้มครองท่านได้จริงครับนอกจากตระกูลส่วนตัวแล้วหลวงปู่ศิลายังมอบผ้ายันพระหุรมานชุดที่สองเพื่อนำไปแจกทหารในแนวหน้าพระหุรมานหมายถึงการคุ้มครองหมู่คณะเป็นผ้ายันที่ใช้สำหรับปกป้องคุ้มครองจำนวนมากเหมาะสำหรับทหารที่ออกปฏิบัติรวมกันครับหลวงปู่ศิลาสั่งให้รีบไปแจกใจ โดยเร็วที่สุดแสดงถึงความเร่งด่วน และความจำเป็นในการปกป้องชีวิตทหารไทย ครับและอีกหนึ่งสิ่งที่หลวงปู่ศิลามอบให้แม่ทัพกุ้งคือวิชามนต์สูบบุหรี่นี่ไม่ใช่แค่การสูบบุหรี่ธรรมดา แต่เป็นวิชาเวทมนต์โบราณที่ใช้ในการป้องกันพยันตรายจากศัตรูสร้างเกราะป้องกันร่างกายเพิ่มความกล้าหาญ และมั่นใจสร้างบารมี และความน่าเกรงขามการสอนสอนวิชานี้ แสดงถึงความวางใจสูงสุดเพราะวิชานี้มักจะถ่ายทอดเฉพาะลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดและไว้วางใจที่สุดเท่านั้นครับสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคืออภิญญา และญาณอย่างรู้ของหลวงปู่ศิลานั้นท่านรู้ล่วงหน้าก่อนเหตุการณ์จริงเกิดขึ้น สองถึงสาม เดือนก่อนความรุนแรงสั่งสร้างเหรียญแจก ทหารก่อนการสู้รบมอบตะกรุดและผ้ายันเตือนอย่างชัดเจนเขมรไว้ใจไม่ได้ห้ามประมาทนี่ไม่ใช่การเดาสุ่ม แต่เป็นการใช้ปัญญาเหนือธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าอภิญญาซึ่งพระเกศอาจารย์ที่ผ่านการบำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่างสูงจะมีความสามารถผู้ที่เคยได้กราบหลวงปู่ศิลาหลายท่านต่างเล่าว่า รู้สึกได้ทันทีว่าท่านมีดวงตาที่แทงทะลุผ่านเห็นถึงความจริงที่ลึกซึ้งการมอบตะกรุดครั้งนี้นะครับมีความหมายมากมายกว่าแค่การให้ของขลังมันคือการส่งต่อ พระรังบารมีหลวงปู่ศิลาส่งต่อฝรั่งที่สะสมมานานห้าสิบปีให้กับแม่ทัพกุ้งท่านเชื่อว่าแม่ทัพกุ้งจะใช้ฝรั่ง นี้เพื่อสิ่งที่ดีงามพิสูจน์ความสัมพันธ์พิเศษจากอดีตชาติเหมือนพ่อที่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูกปกป้องทหารและประเทศไทยครับจากเรื่องราวนี้เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายต่างเช่นความเชื่อในพระเครื่องวัตถุมงคลไม่ใช่แค่เรื่องงมง่าย แต่เป็นเรื่องของพลังจิต และบารมีที่สะสมบางครั้งเราเจอคนที่รู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้งทันทีอาจเป็นเพราะนิสัยเก่าจากอดีตชาติไม่ว่าจะมีวัตถุมงคลหรือไม่การเตรียมพร้อมทั้งกายและใจสำคัญที่สุดครับ และคำเตือนจากหลวงปู่ศิลาสอนให้เราระวังพยันตรายเสมอแม้หลวงปู่จะหวงตะกรุดแต่เมื่อถึง เวลาที่จำเป็นท่านก็ยินดีมอบให้เพื่อปกป้องผู้อื่นครับเรื่องราวของตะกรุดคู่กายที่หลวงปู่ศิลามอบให้พลโทบุญศีลภาคกลางหรือแม่ทัพกุ้งเป็นมากกว่าเรื่องเล่ามันคือประจักษ์พยานแห่งพลังแห่งศรัทธาความรัก และการเสียสละตะกรุดอันนี้ ไม่ใช่แค่โลหะที่ม้วนห่อแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความคุ้มครองบารมี และความผูกพันที่ยาวนานข้ามภพข้ามชาติหลายภพหลายชาติไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องของความขลังสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธ ไม่ได้คือความรักและความห่วงใยของครูบาอาจารย์ที่มีต่อลูกศิษย์นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับในดินแดนอีสานที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและปาฏิหาริย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้กลายเป็นหนึ่งในพระเกศอาจารย์ที่โดดเด่นที่สุดไม่เพียงแต่ด้วยพุทธคุณและทิพยสัมผัสอันลึกลับ แต่ยังด้วยเรื่องราวลึกลับของอดีตชาติที่เชื่อมโยงกับอารยธรรมเขมรโบราณหลวงปู่ศิลา เป็นพระเกศอาจารย์ผู้มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นทั้งอนาคต และในอดีตสิ่งที่ท่านกล่าวออกมาล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้นท่านไม่เพียงแต่เป็นผู้นำทางจิตใจให้กับผู้คนนับพัน แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตปัจจุบัน และอนาคตผ่านเรื่องราวที่น่าทึ่งของการเป็นพญานาคในอดีตชาติ หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวกับลูกศิษย์อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาว่าท่านเป็นนาคท่านเป็นนาคที่อยู่เขมรแล้วก็มาตายที่เมืองไทยแล้วท่านก็เกิดเป็นหลวงปู่ศิลาในภพภพนี้คำกล่าวนี้ ไม่ใช่เพียงการเล่าเรื่องธรรมดา แต่เป็นการเปิดเผยความจริงของจิตวิญญาณที่ผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมาอย่างยาวนานท่านได้เล่าว่าในอดีตชาติที่ผ่านมาท่านเคยเป็นพญานาคผู้ทรงพลังในดินแดนเขมรโบราณมีฐานะเป็นนาคราชผู้ปกครองและดูแลดินแดนแห่งหนึ่งจากการเล่าของหลวงปู่ศิลา และการตีความของลูกศิษย์ใกล้ชิดพญานาคเขมรในอดีตชาติของท่านมีลักษณะเด่นหลาย ประการความยิ่งใหญ่ทางจิตวิญญาณในฐานะพญานาคเขมรท่านมีบทบาทสำคัญในการปกป้องดินแดนและประชาชนไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ธรรมดา แต่เป็นผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติและสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ความเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาแม้จะเป็นพญานาคแต่ในอดีตชาติท่านก็มีความเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้ท่านได้บรรลุ ถึงการเกิดเป็นพระในภพนี้การเดินทางจากเขมรสู่ไทยท่านได้เล่าว่าการตายของพญานาคในอดีตชาติเกิดขึ้นที่ดินแดนของไทย ซึ่งแสดงถึงความเคลื่อนไหว และการเดินทางที่ข้ามพรมแดนในสมัยโบราณ และต่อไปนี้จะขอเล่า ที่มาของธรรมอุทยานของหลวงปู่ศิลาครับ ธรรมอุทยานของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตั้งอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นจากนิมิต และความศรัทธาอันแรงกล้าหลวงปู่ศิลาเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ในอดีตชาติเคยเป็นที่ท่านได้มาสร้างวัด และพำนักอยู่ในฐานะพญานาคผู้ทรงธรรมการเลือกที่ตั้งของธรรมอุทยานไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการหยั่งรู้ด้วยทิพยสัมผัสของหลวงปู่ท่านสามารถมองเห็นว่าบริเวณนี้มีพลังงานทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับอดีตชาติของท่าน และมีปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์นี้ เป็นปาฏิหาริย์แห่งการฝันรวมกันถึงเจ็ดคนหนึ่ง ในเหตุการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดในการก่อสร้างธรรมอุทยานคือปรากฏการณ์ที่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาทั้งเจ็ดคนได้ฝันเห็นพญานาคในคืนเดียวกัน โดยไม่ได้นัดหมายหรือปรึกษากันมาก่อนรายละเอียดของความฝันนั้น ก็คือทั้งเจ็ดคนฝันเห็นงูใหญ่สองตัวผู้และตัวเมียมานอนอยู่ที่บริเวณสนามด้านหลังวัดสีของพญานาคทุกคนฝันเห็นพญานาคเป็นสีเดียวกันคือสีเขียว และสีขาวภาพในฝันมีความชัดเจนและสมจริงมากจนทำให้ลูกศิษย์ทั้งเจ็ดคนตื่นขึ้นมาด้วยความประทับใจ เมื่อเล่าให้กันฟังพบกันว่าทุกคนฝันเห็นสิ่งเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์นอกจากลูกศิษย์แล้วตัวหลวงปู่ศิลาเองก็ได้รับนิมิตเกี่ยวกับพญานาคเช่นกันครับ ท่านเห็นภาพของพญานาคที่สถิตอยู่ในบริเวณนั้น และเชื่อว่าเป็นการเชื่อมโยงกับอดีตชาติของท่านท่านอธิบายว่า นิมิตนี้เป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่จะต้องสร้างรูปจำลองของ พญานาคขึ้นมาเพื่อเป็นการสื่อกลางในการสื่อสารกับพลังงานทางจิตวิญญาณที่ยังคงอยู่ในสถานที่นั้น หลังจากที่ลูกศิษย์ทั้งเจ็ดคนนำเรื่องการฝันร่วมกันมาเล่าให้หลวงปู่ศิลาฟังท่านได้ใคร่ครวญ และพิจารณาอย่างรอบคอบในที่สุดท่านก็ได้อนุญาตให้สร้างองค์พญานาคขึ้นมาโดยเมตตาตั้งชื่อให้กับพญานาคทั้งสององค์ด้วยตนเองการตั้งชื่อของพญานาคนั้น องค์สีเขียวได้รับพระนามว่าองค์สุกนาคราชซึ่งหมายถึง นาคราชผู้นำความเจริญรุ่งเรืององค์สีขาวได้รับนามว่าสุวรรณนาคราช ซึ่งหมายถึงนาคราชผู้ทรงคุณค่าดุจทองทองคำการสร้างพญานาคคู่ระหว่างขนาดใหญ่นี้ มีรายละเอียดที่น่าอัศจรรย์หลายประการครับการสร้างพญานาคคู่ใช้เวลาเพียงสามเดือนเท่านั้น ซึ่งนับว่าเร็วอย่างยิ่งสำหรับงานศิลปกรรมขนาดใหญ่เช่นนี้ขนาดของพญานาคมีความสูงเจ็ดเมตรความยาวยี่สิบเก้าเมตรน้ำหนักหลายร้อยตันความราบรื่นในการก่อสร้างหลวงปู่ได้ทำนายไว้ล่วงหน้าว่าการก่อสร้างจะเสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนด โดยไม่มีเหตุอะไรมาติดขัดข้องและปรากฏว่าเป็นไปตามที่ท่านทำนายไว้อย่างแม่นยำครับการสร้างพญานาคคู่ไม่ใช่เพียงแค่งานศิลปกรรม แต่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างลึกซึ้งการแสดงถึงอดีตชาติพญานาคคู่แสดงถึงการเชื่อมโยงกับอดีตชาติของหลวงปู่ศิลาในฐานะพญานาคเขมรเห็นสัญลักษณ์ของความเป็นคู่การเป็นคู่ผัวเมียแสดงถึงความสมดุลของจักรวาลและการดำรงอยู่ที่สมบูรณ์แบบพลังงานทางจิตวิญญาณพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของพลังงาน และพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณนอกจากพญานาคคู่ขนาดใหญ่แล้ว ที่ประตูทางเข้าธรรมายังมีรูปปั้นพญานาคขอมซึ่งเป็น ผลงานศิลปกรรมที่มีความสำคัญไม่แพ้กันครับลักษณะของพญานาคขอมนั้นออกแบบตามแบบ ศิลปกรรมเขมรโบราณมีการแกะสลักลวดลายที่ประณีตตามแบบอังกอร์แสดงถึงการเชื่อมโยงกับอารยธรรมเขมรที่ท่านเคยเป็นส่วนหนึ่งในอดีตชาติอาจารย์ลิงลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงปู่ศิลา ได้ให้คำอธิบายที่สำคัญว่าเหตุที่สร้างเป็นพญานาคขอมก็ เพราะหลวงปู่เคยเล่าว่าในอดีตชาติท่านเคยเป็นนาคขอมมาก่อนคำอธิบายนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันความเชื่อมโยงระหว่างหลวงปู่ศิลากับอารยธรรมเขมร และเป็นเหตุผลที่ชัดเจนในการเลือกสร้างพญานาคในสไตล์ของหลวงปู่ศิลา เป็นพระเกศอาจารย์ที่มีทิพยสัมผัสระดับสูงสามารถยังรู้เหตุการณ์ในอดีตชาติ และอนาคตได้อย่างแม่นยำท่านสามารถมองเห็น เหตุการณ์ในอดีตรวมถึงอดีตชาติของตนเอง และผู้อื่นทุกคำทำนายของท่านล้วนเป็นจริงทั้งหมดท่านสามารถรับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่แม้ จะดูเหมือนพูดเล่นๆหลวงปู่ศิลาแตกฉานในพระธรรม และวิชาอาคมโบราณหลายแขนงครับท่านมีความเชี่ยวชาญในมูลกันจ่าย ซึ่งเป็นวิชาโบราณที่ใช้ในการสร้างวัตถุมงคลท่านสามารถสร้างเครื่องรางที่มีพุทธคุณสูงส่งซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วภาคอีสานท่านมีความรู้ด้านยันต์ และคาถาโบราณที่สืบทอดมาจากอดีตเรามาเล่าถึงตำนานปาฏิหาริย์ที่โด่งดังครับเรื่องราวของตะกรุดคอหมาเป็นหนึ่งใน ตำนานที่โด่งดังที่สุดของหลวงปู่ศิลา สุนัขที่หลวงปู่เลี้ยงถูกชาวบ้านไล่ยิงเนื่องจากเข้าไปกัดไก่ของชาวบ้านหลวงปู่ได้นำตัวโลหะจากปลากระป๋องมาเขียนยันม้วนใส่คอหมาปรากฏการณ์ที่เมื่อชาวบ้านยิงใส่สุนัขปืนยิงไม่ออกยิงไม่ได้เลยครับเหตุการณ์นี้แสดงถึงพลังงานของยันที่หลวงปู่สร้างขึ้น และความเมตตาต่อสัตว์ และปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งครับเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถยนต์ของลูกศิษย์รอดพ้นจากอุบัติเหตุอย่างฉิวเฉียด เนื่องจากมีองค์พระหลวงปู่ศิลาอยู่ที่หน้ารถประสบการณ์ของหลวงปู่ศิลาเองท่านเคยประสบเหตุการณ์ที่รถที่ทัน โดยสารเกือบถูกรถพลิกคว่ำแต่รถคู่กรณีหยด ลงห่างจากรถท่านไม่เคียงแก่คืบเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งกับลูกศิษย์ที่มีเครื่องรางของหลวงปู่การที่หลวงปู่ศิลา เป็นพญานาคในอดีตชาติส่งผลต่อคุณสมบัติในปัจจุบันหลายประการครับท่านมีความรู้ทางอาคมที่ท่านอาจสืบทอดมาจากอดีตชาติความสามารถในการรับรู้เนื้อธรรมชาติอาจเป็นผลจากการที่เป็นพญานาคที่มีพลังเนื้อธรรมชาติครับท่านมีความเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้งซึ่งสอดคล้องกับการเป็นพญานาคที่มีผู้ปกครองธรรมชาติอดีตชาติในฐานะพญานาคเขมรมีผลต่อวิธีการสอนธรรมะของหลวงปู่ศิลาการ เคยเป็นสัตว์ทำให้เข้าใจความทุกข์ของ สัตว์โลกได้ดีท่านมีความเมตตาต่อสัตว์เป็นพิเศษท่านชอบใช้ตัวอย่างจากธรรมชาติในการสอนทำความเชื่อในอดีตชาติของหลวงปู่ศิลา เป็นปัจจัยสำคัญที่เสริมสร้างศรัทธาครับการที่ท่านเล่าถึงอดีตชาติอย่างตรงไปตรงมาทำให้ลูกศิษย์เชื่อถือปาฏิหาริย์ที่ท่านแสดงสอดคล้องกับความเชื่อถือในพลังของพญานาคนิมิตของลูกศิษย์สอดสอดคล้องกับเรื่องเล่าของท่านเรื่องราวของหลวงปู่ศิลานั้นเป็นการเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยกับเขมรครับแสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งของวัฒนธรรมในภูมิภาคการสืบทอดประเพณีและความเชื่อข้ามชาติแสดงถึงความหลากหลายทางจิตวิญญาณใน พุทธศาสนาเรื่องราวของหลวงปู่ศิลานั้นมีผลกระทบต่อสังคมหลายด้านครับทำให้ผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้นธรรมอุทยานกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางจิตวิญญาณทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องกรรม และการเวียนว่ายตายเกิดหลวงปู่ศิลาสิริจันโท และเรื่องราวของการเป็นพญานาคเขมรในอดีตชาติไม่เพียงแต่เป็นตำนานที่น่าสนใจแต่ยังเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่มีคุณค่าอย่างยิ่งการที่ท่านเปิดเผยอดีตชาติอย่างตรงไปตรงมาการสร้างธรรมอุทยานที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และการแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆล้วนเป็นการ สร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลก เหนือธรรมชาติครับความหมายของการเป็นพญานาคในบริบทพุทธศาสนาในพุทธศาสนานาคไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ธรรมดา แต่เป็นสัตว์ที่มีปัญญาและสามารถบรรลุธรรมได้การที่หลวงปู่ศิลาเคยเป็นพญานาคเสร็จ แสดงให้เห็นถึงระดับจิตใจที่สูงส่งการเป็นพญานาคในอดีตชาติแสดงว่าท่านมีจิตใจที่สูงส่งตั้งแต่อดีตการได้เกิดเป็นพระในภพนี้เป็นผลจากการสะสมบุญบารมีในอดีตชาติความเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณพญานาคมักเป็นผู้นำและผู้ปกครองซึ่งสอดคล้องกับบทบาทของหลวงปู่ในการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณครับนอกจากเรื่องราวของอดีตชาติแล้วยังมีปรากฏการณ์ เหนือธรรมชาติอื่นๆที่เกิดขึ้นรอบตัวขององค์หลวงปู่การปรากฏกายของแสงประหลาดลูกศิษย์หลายคนเล่าว่า เคยเห็นแสงประหลาดรอบกายหลวงปู่โดยเฉพาะเวลาที่ท่านนั่งสมาธิมีรายงานว่าเคยได้ยินเสียงดนตรีไทยไพเราะจากอากาศบริเวณธรรมอุทยานการรักษาโรคท่านมีความสามารถในการรักษาภัยไข้เจ็บ โดยการให้น้ำมนต์ และการสวดมนต์ลูกศิษย์เล่าว่าท่านสามารถสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้ซึ่งอาจเป็นผลจากการเคยเป็นสัตว์ในอดีตชาติหลวงปู่ศิลา และเรื่องราวของการเป็นพญานาคเขมรในอดีตชาติไม่ได้เป็นเพียง แค่เรื่องเล่าในอดีตแต่เป็นตำนานที่ยังคง มีชีวิตและดำเนินต่อไปในปัจจุบันการที่หลวงปู่ศิลายังคงมีชีวิตในปัจจุบัน และยังคงแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆทำให้เรื่องราวนี้มีความน่าเชื่อถือ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอย่างต่อเนื่องธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาที่มีพญานาคคู่และพญานาคขอมเป็นสัญลักษณ์ที่มองเห็นได้ของการเชื่อมโยงระหว่างอดีตชาติ และปัจจุบันเรื่องราวของท่านเป็นการเตือนใจให้เรารู้ว่าชีวิตมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งการกระทำในแต่ละภพมีผลต่อภพต่อไป และที่สำคัญคือไม่ว่าเราจะเกิดเป็นอะไรนะที่ไหนเราสามารถพัฒนาจิตใจให้สูงส่งและเป็นประโยชน์ต่อ